จ๊เอ๋คิดว่าใครใช่ไหมไฮเอง นี่ไฮเองไง ทุกคนค่ะนี่ไงเคล็ดลับของพี่ไฮนะคะ มาบอกเคล็ดลับกันเลยวันนี้นะคะ นี่ยอดรัก Black Coffee ค่ะ ทุกคนทานได้หมดนะคะ เป็นกาแฟคุมความหิว คนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันเป็นอะไรทานได้หมดว่าไฮเป็นไทรอยด์ไฮทานได้ แล้วก็ใจไม่สั่นเลยและทานง่ายมาก เป็นกาแฟคุมความหิวเขาเรียกว่า คุมความหิวได้ดีมากเอางี้ดีกว่า คุณสามารถกินได้ทุกอย่างให้ในบางวันกิน3ซองให้กินข้าวน้อยมาก แล้วแทบจะไม่ได้กินเลยถ้ากิน3ซองเพราะมันไม่หิว หลายคนบอกว่าทำไมคุณไฮลดเร็วทำไมเรากินแล้วเราไม่ลดเพราะว่าเราไม่มีวินัยไงฟังนะ เด็กๆ นักเรียน นักเรียนฟังแล้วนะ การกินกาแฟ แบบนี้ถ้าเราไม่หิวเราอย่ากิน แล้วก็เร่งเผาผลาญ อาจจะเดินนิดเดินหน่อยอาจจะมีเหงื่อออก อย่าไปสงสัย เพราะตัวนี้เขาช่วยคุณค่ะนะคะ ตอนนี้ดิฉันก้าวเข้าสู่กิโลที่ 14 แล้วค่ะที่จะลดนะคะ 13 กิโลกว่าๆแล้วนะคะ ถ้าไฮลดทุกคนบนโลกนี้ลดได้หมดเลย มาเลยค่ะ 1ห่อค่ะ โปรของเขาจุกๆ 1ห่อ290 บาท 2ห่อ550 4ห่อ 1,000 บาท 10ห่อเอาไปเลย ไปตุนไว้เลยนะคะ ดูหุ่นดิฉันนะคะ 10ห่อ2,290 เย้